พรรคก้าวไกลเปิดรายชื่อบุคคลที่พรรคจะส่งลงสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ คือนายพันอาจชัยรัตน์ อดีตผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ และกรรมาธิการวิสามัญพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือตอนล่างหนึ่งและเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือ โดยกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลได้มีมติเป็นเอกฉันท์เห็นชอบให้นายพันอาจผ่านการคัดเลือกเป็นผู้สมัครนายกอบจเชียงใหม่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นายพันอาจเป็นชาวเชียงใหม่โดยกำเนิด จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย ระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หลังจบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยอันบอกประเทศเดนมาร์ก ก็ทำงานคลุกคลีในแวดวงนวัตกรรมมาโดยตลอด ระหว่างดำรงตำแหน่งผอ.สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ นายพันอาจพยายามผลักดันแนวคิด Innovation Thailand หลังดำรงตำแหน่งสองสมัย และหมดวาระจากตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพันอาจหันมาทำงานด้านส่งเสริมสตาร์ทอัพในไทย และตัดสินใจลงสู่สนามเลือกตั้งอบจเชียงใหม่ เพราะเล็งเห็นว่าการใช้นวัตกรรมเป็นหลักในการขับเคลื่อนพัฒนาเมือง คือคำตอบของบริหารท้องถิ่นยุคใหม่ โดยมีเป้าหมายจะสร้างเชียงใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยศักยภาพด้านงานคราฟต์และไลฟ์สไตล์ที่เป็นต้นทุนดั้งเดิมของเชียงใหม่ เพื่อตอบโจทย์เศรษฐกิจการท่องเที่ยวและคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนเชียงใหม่